วันนี้ยายผัดดอกกระหล่ำนะทุกคน <coughs> วิธีผัดดอกกระหล่ำนะ ก็ วิธีล้างผัดกระหล่ำเพราะว่าผัดนะมันก็เหมือนเหมือนกันนะ เจียวกระเทียม เอาหมูลงไปเอาผักลงไป แต่ว่าวิธีล้างผักอะ่ะ คือยายหั่นผักเสร็จเอาไปแช่น้ำเกลือ สิบห้า นาทีนะ หรือถ้าใครมีเบกกิ้งโซดาก็แช่เบกกิ้งโซดาก็ได้นะทุกคน แล้วก็เอามาล้างน้ำสะอาดสองน้ำแล้วก็เอามาผัดนะ อันนี้ยายยายไม่มีเบกกิ้งโซดายายก็เลยใช้เกลือแทนนะ ส่วนมากเวลาทำครัวล้างผักส่วนมากยายใช้เกลือเป็นหลักนะคะ เพราะบ้านยายไม่ได้ซื้อเบกกิ้งโซดามาไว้นะคะ ทุกคนทำตามได้นะง่ายๆของในครัวเรือนเรามี ยายเชื่อว่าทุกบ้านต้องมีเกลืออยู่แล้วเนาะ ล้างให้ปลอดภัยก็แช่เกลือสักสิบห้านาทีนะทุกคนผักทุกชนิดนะ